แม่งคันขยเยอะ
เฮ้ย ไปล้างเร็ว
ทำบุญครั้งนี้
เห็นรอยยิ้มคนที่ลำบาก ผมก็มีความสุข เพราะผมเป็นคนที่ชอบสร้างภาพ อาบน้ำ อาบน้ำ ทำโบราณ
ถ่ายภาพ เก็บภาพหน่อยดิ เก็บภาพหน่อย เพื่อน
เฮ้ย ผมขอหน่อย
กลับแล้ว กลับแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว กลับแล้ว
เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ลงไม่ได้นะ ลงนี่เลยนะ
เฮ้ย รุนแรงนะ อย่าไปลงนะเนี่ย สมมติ ไอ้เท้า เท้า เท้า
ขอสบู่หน่อย
อุ๊ย แสบตา แต้มเดิม
ไหน ไหน ไหน
แสบตาเลยเพื่อน แต้มเดิม
แต้มเดิม
แสบตา
แสบตาแต้มเดิม
แต้มเดิม
มา มาหน่อยเร็ว มา นี่เลยเพื่อน
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เยอะเลยเหี้ย
อะไร ล้างตาหน่อย ล้างตาหน่อย
โอ้โห บอยมาดองเดียวเลย
ไม่ลงเรือ
เออ คันนี้หาย แสบตา แสบตา เฮ้ย แสบตา เอ๊ะ
แต้มนี้ได้ยังไงเนี่ย
โอ้ย ถ้าจะเหม็นน้ำนี้ไม่ได้อาบหรอก แสบตาทุกคนเลย
ไม่มีใครมีสบู่มาอีกปะ เนี่ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เอา มีคนปิดวาล์วน้ำว่ะ
อ้าว เหี้ยแล้วไง
ใครวะ
มีคนปิดน้ำ นู่นไง วิ่งไปปิดน้ำ
เฮ้ย โอ้ แล้วกูสบู่เต็มเลย
เขาแกล้งหรือเปล่า
เอาเนี่ย แชมป์ถือแป๊บเดียว พี่มา
วิ่งไปดูในห้องน้ำดิ
น้ำคันมากเลยเจ๊เนาะ
เออ
คันไม่ว่าเหม็นด้วย
สุดยอดอะ
เอาพี่บอย ทำไมพี่ถึงเปียกเลยอ่ะ
ว่าต้องไปลงน้ำเดิม